มาพูดถึงเรื่องทหารเกาหลีเหนือในแคว้นคุชรัสเซีย หลังจากที่กองทัพยูเครนได้ยกกำลังพล บุกเข้าไปในแคว้นคุชประเทศรัสเซีย ก็ปรากฏว่าในภายหลังกองทัพรัสเซียก็ได้ส่งทหารเกาหลีเหนือซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคิมจองอึนประธานาธิบดีของเกาหลีเหนือครับ ส่งมาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นายและส่งเข้าไปในแคว้นคุช รัสเซียก็ได้เปิดฉากประทะกับทหารยูเครนหลังจากที่ไปถึงได้ไม่นานครับ ก็ไปที่นั่นเขาเรียกว่าเป็นกองสนับสนุนกองทัพรัสเซีย แต่ว่ากองทัพยูเครนหลังจากที่ได้ยกกำลังพลเข้าไปในแคว้นคุชในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ก็ยกกำลังพลเข้าไป เปิดฉากประทะ ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พันเอกชาลีคอปครับ พันเอกชาลีคอปทหารยูเครน เหตุการณ์ที่ทหารยูเครนได้ยกกำลังพลเข้าไปในแคว้นคุชรัสเซีย ในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้น พันเอกชาลีคอปได้เล่าให้ฟังว่า วันนั้นก็มีการนำรถถังเข้าไปครับ เป็นการนำรถถังไปในรูปแบบของเรียงหน้ากระดานเข้าไป บุกโจมตีด่าน บริเวณด่านชายแดนยูเครน รัสเซีย บริเวณ อ่าก็เรียกว่าด่านศุลกากรในวันนั้น ก็มีการโจมตีเข้าไปยังที่ด่าน การบุกเข้าไปในวันนั้น ก็เรียกได้ว่ามีการเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว ก็คือในฝั่งของรัสเซียเอง ฝั่งประเทศรัสเซียครับ ก็มีกองพันรัสเซียอิสระ หรือที่เรียกกันว่ารัสเซียเสรี เคลียร์ทางให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆ อยู่ในฝั่งแคว้นคุชประเทศรัสเซียแล้ว ดังนั้นในวันนั้นกองทัพยูเครนก็ยกกำลังพลเข้าไปโดยมีกองกำลังรัสเซียอิสระ หรือที่เรียกกันว่ากองพันรัสเซียอิสระครับ เป็นกองพัน ก็เข้าทำการสู้รบกองทัพรัสเซียในแคว้นคุช วันนั้นก็มีการบุกทะลวงไปอย่างรวดเร็วครับ ภายในเวลาไม่นานก็บุกไปถึงเมืองซุดจา หลังจากนั้นก็บุกขึ้นไปทางเหนือ แล้วก็บุกไปทางใต้และทางตะวันออกของซุดจา บุกเข้าไปจนถึงทางตะวันออกของโคเรเนโว โคเรเนโวก็อยู่ทางทิศตะวันตกของคุชครับ ซึ่งบริเวณทิศตะวันตกของคุชก็จะมีลิกอฟ และก็บริเวณใกล้ๆกันนั้นก็จะมีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ การสู้รบกันก็ดำเนินสืบเนื่องเรื่อยมาครับแนวรบทางตะวันตกของซุดจ้า ก็ไกลไปจนถึงแม่น้ำที่อยู่ทางใต้ของโคเรเนโวทางตะวันตกของโคเรเนโวและตะวันตกของซุดจ้าครับมีการสู้รบกัน แต่หลังจากนั้นกองทัพรัสเซียก็ เสริมกำลังพลเข้าไปเนื่องจากไม่คาดคิดว่ากองทัพยูเครนจะบุกไปได้เร็วขนาดนั้นซึ่งในวันนั้นเองผู้บัญชาการกองทัพรัสเซียได้ออกมาบอกว่า ได้ผลักดันและ เขาเรียกว่าเข้าทำการสกัดกั้นโจมตีกองทัพยูเครนให้ถอยร่นไปชิดชายแดนแล้วแต่ปรากฏว่า ทหารยูเครนไปจนถึงซุดจ้าครับและยกกำลังพลขึ้นไปเหนือซุดจ้า ในภายหลังกองทัพรัสเซียจึงได้เสริมกำลังพลเข้าไปมีการโยกกำลังพลจากแนวรบในพื้นที่คาคิฟไปช่วยคุช และนอกจากนี้ ยังได้ รับทหารจากเกาหลีเหนือครับซึ่งส่งไปยังแคว้นคุชรัสเซียประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นาย ในตอนนั้น ทหารยูเครนยังอยู่ในทางทิศเหนือของซุดจ้าแล้วในทางทิศตะวันตก แล้วไกลไปจนถึง ทางตะวันออกของโคเรเนโวครับ ในตรงนั้นเองครับการสู้รบที่กองทัพรัสเซียรับการสนับสนุนด้านกำลังพลจากเกาหลีเหนือทหารยูเครนก็ได้ปฏิบัติการสู้รบแบบว่า เป็นการหยั่งเชิงครับ พันเอกชาลิคอฟได้บอกว่ายูเครนไม่ได้มีความตั้งใจที่จะยึด แคว้นคูชรัสเซียแต่ว่ามีความประสงค์ที่จะไปสกัดกั้นไม่ให้กองทัพรัสเซียเคลื่อนกำลังพลเข้าไปยังเมือง Sumy ซึ่งบริเวณ Sumy เองครับมีเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างฝั่งคุชไปยัง Sumy ถ้ากองทัพรัสเซียเคลื่อนกำลังพลเข้าไปยัง Sumy ได้ นั่นก็จะทำให้แนวรบของยูเครนก็อาจจะ มีการรับศึกหนักพอสมควรครับ เป้าหมายของกองทัพยูเครนคือการไปขวางการเสริมกำลังพล ในฝั่งของกองทัพรัสเซียที่จะไม่ให้เข้ามาอย่าง Sumy ดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่กองทัพรัสเซียส่งกำลังพลเข้าไป ในแคว้นคุช ทหารยูเครนก็ได้มีการถอย ถอยร่นจากทางเหนือซุดจ้าลงมา เกือบจะถึงซุดจ้าครับมีการถอยร่นในบางพื้นที่ซึ่งในตอนแรกก็จะสังเกตเห็นได้ว่ากองทัพยูเครนยึดพื้นที่ในแคว้นคุชรัสเซียได้ เกือบพันตารางกิโลเมตรครับ ดังนั้นหลังจากนั้นมีการสู้รบกันอย่างหนักทหารยูเครนก็ เหมือนกับสู้ แล้วก็ทำเป็นถอยเป็นการหยั่งเชิงกันดูครับ ทหารอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในสมรภูมิการสู้รบ ในแคว้นโคชนั่นก็คือเกาหลีเหนือครับในช่วงที่ผ่านมาทหารยูเครนก็มีการจับกลุ่มทหารเกาหลีเหนือได้แม้ว่าจะยากมากยากตรงนี้ก็คือ ทหารเกาหลีเหนือได้รับคำสั่งให้รัก รักและเชื่อฟังผู้บังคับบัญชา และมี การปฏิบัติตามระเบียบวินัยพอสมควรถึงมาก จึงได้มีการ พลีชีพของตัวเองที่จะไม่ให้ ทหารยูเครนจับได้ครับแต่ว่าทหารยูเครนก็จับตัวมาได้ สองนายที่ได้รับการยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่ซึ่งก็มีการสัมภาษณ์ทหารเกาหลีเหนือไปแล้ว ทหารเกาหลีเหนือจาก หนึ่งหมื่นสองพัน นายเสียชีวิตและบาดเจ็บไปประมาณ สี่พัน นายครับ ซึ่งตรงนี้ได้รับการ รายงานจากยูเครนซึ่งโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนก็ได้รายงานนำเสนอเรื่องนี้ให้กับพันธมิตรได้รับทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแคว้นคูชรัสเซีย การสู้รบกันในแคว้นคูชยังคงดำเนินต่อไปครับแต่ว่า ในวันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวของยูเครน ยู เอ ที วี ได้รายงานว่า ทหารเกาหลีเหนือได้มีการถอนกำลังพลเรียกได้ว่าถอยทัพเป็นการชั่วคราว การถอนกำลังกำลังพลและถอยทัพเป็นการชั่วคราวนั้น มีเหตุผลดังนี้ครับเพื่อเป็นการกลับไป เตรียมกำลังใหม่เป็นการเตรียมกระบวนท่าใหม่เนื่องจากว่ามีทหารที่ได้รับบาดเจ็บ ทหารเกาหลีเหนือได้รับบาดเจ็บครับจึงมีการ ถอยทัพ ถอยทัพนั่นหมายถึงถอยจากพื้นที่การสู้รบแนวหน้า ถอยลึกเข้าไปในพื้นที่ที่มั่นใจว่า จะปลอดภัยเพื่อเตรียมการตั้งกระบวนท่าใหม่ ตามการรายงานจากเคียฟโพสต์ว่าอย่างนั้นนะครับ การถอยไปมันก็ เป็นสิ่งที่จะสามารถเข้าใจได้ครับเนื่องจากว่าแอดมินคิดว่าทหารเกาหลีเหนือก็คงจะมีคำสั่งพิเศษจากเกาหลีเหนือโดยเฉพาะอาจจะมีการตัดสินใจเอง ในส่วนของทหารเกาหลีเหนือในช่วงที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าก็มีปัญหาขัดแย้งกันระหว่างทหารเกาหลีเหนือหลายกรณีครับ ซึ่งก็เป็นเหตุทำให้เปิดฉากยิงเข้าใส่สู้กันระหว่างทหารเกาหลีเหนือกับทหารรัสเซียในแคว้นคุชเนื่องจากว่ามีปัญหาและมีอุปสรรค ในด้านการสื่อสาร แต่ว่าแหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียได้รายงานครับเมื่อวานนี้ได้รายงานว่าเมื่อวานนี้หมายถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ทหารรัสเซียได้รายงานว่าได้ทำการจับ ทหารเกาหลีเหนือหนึ่งนายเป็นการจับที่มีสาเหตุมาจากการที่มีการค้นพบ นาฬิกา ที่มีชื่อว่ากามินอะไรประมาณนั้นครับเป็นนาฬิกากามินราคาประมาณ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ทหารเกาหลีเหนือได้หยิบเอานาฬิกากามินของทหารรัสเซียไปดังนั้นเมื่อมีการ พบว่าเอ๊ะนาฬิกากามินของทหารรัสเซียหายไปหายไปไหนก็มีการพบว่าอยู่กับทหารเกาหลีเหนือนายหนึ่งนะครับก็มีการนำเสนอภาพถ่ายก็จะเป็นลักษณะที่ว่าทหารรัสเซียได้เอามือ นะครับ จับที่ปอยผมด้านบนศีรษะของทหารเกาหลีเหนือพร้อมกับเอานาฬิกาออกมาถ่ายคู่กับหน้าทหารเกาหลีเหนือนั่นก็เป็นปัญหาหนึ่งครับ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีรายงานว่ากรณีที่มีการหยิบของใช้ซึ่งกันและกันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในกองทัพระหว่างทั้งสองกองทัพเกาหลีเหนือและรัสเซียในแคว้นคุชแต่แอดมินคิดว่าคงอาจจะไม่ใช่ประเด็นปัญหาที่ใหญ่เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมา ทหารเกาหลีเหนือเองก็ทำการสู้รบแบบไม่คิดชีวิตและยอม พลีชีพครับ มีคำสั่งว่าถ้าทหารเกาหลีเหนือที่บาดเจ็บเนี่ยให้พวกเขาสังหารตนเองหรือไม่ก็ให้เพื่อนเขาสังหารหลังจากนั้นจะไม่มีการทิ้งศพหรือว่าทิ้งร่างของทหารเกาหลีเหนือเอาไว้ในสนามรบ จะทหารเกาหลีเหนือเนี่ยก็จะนำเพื่อนร่างของเพื่อนทหารนะครับออกจากพื้นที่เลย นั่นก็เป็นการ รายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนที่ไปทำการสู้รบในแคว้นโคชครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ แหล่งข่าวทางทหารของรัสเซียได้มีการเปิดเผยคลิปในระหว่างที่พวกเขาทำการสู้รบและมีเพื่อนทหารเกาหลีเหนือที่เสียชีวิต และพวกเขากำลังพยายามที่จะทำลาย ร่างของเพื่อนทหารที่เสียชีวิต ปิดบังใบหน้าครับไม่ให้รู้ว่านี่คือทหารเกาหลีเหนือเพื่อจะไม่ให้ใครรู้ว่าเกาหลีเหนือมีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ อย่างไรก็ตามครับหลักฐานที่ชัดเจนนั่นก็คือทหารเกาหลีเหนือถูกทหารยูเครนจับได้สองคนแล้วตอนนี้ยังอยู่ในเคียฟครับ แม้ว่าทางเกาหลีใต้ออกมาประกาศว่าเกาหลีเหนือก็คือประชาชนชาวเกาหลี อยากถ้ายูเครนประสงค์ที่จะส่งคืนก็ขอให้ส่งคืนเกาหลีใต้แต่ไม่แน่ใจว่ายูเครนส่งคืนให้ไหมก็คงจะต้องสัมภาษณ์กันต่อไปครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแคว้นคุชครับ ยูเครนไม่ได้มีความต้องการที่จะยึดแคว้นคุชแต่ว่าเอากำลังพลไปสกัดกั้นป้องกันการเสริมทัพ ของกองทัพรัสเซียที่จะไม่ให้เข้าไปยังเมือง Sumy ประเทศยูเครน สำหรับเหตุการณ์ที่ ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของรัสเซีย ในนิชนีนอฟโกรดในช่วงเช้ามืดของวันนี้ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลาประมาณตีหนึ่งกว่าๆนั้น ตามการรายงานได้ระบุว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้ทำการสกัดกั้น โดรนคามิกาเซ่ของยูเครนมากกว่า หนึ่งร้อย ลำ ก็อาจจะเป็น มากกว่าหนึ่งร้อยลำนั้นอาจจะหมายถึงทั้งภูมิภาคหลายภูมิภาคในรัสเซียครับ แต่ว่าที่โรงกลั่นน้ำมัน ในนิชนีนอฟโกรอดนั้น ที่คัสโตโวตามการรายงานได้ระบุว่า ได้ระบุว่า ชิ้นส่วนของโดรนได้ร่วงหล่นใส่เขตอุตสาหกรรมในเขตโรงกลั่นน้ำมันครับจึงทำให้เกิดไฟลุกไหม้กินพื้นที่เป็นวงกว้าง ส่วนในพื้นที่ ตะเวีย อากาศยานไร้คนขับของยูเครนก็พุ่งทะยานไปที่นั่นเหมือนกันครับ ในพื้นที่โตโรเปสที่นั่นก็มี โรงกลั่นน้ำมัน ในตะเวียครับ ตามการรายงานได้ระบุว่า เจ้าหน้าที่รัสเซียได้ทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้บริเวณโรงกลั่นน้ำมันในตะเวียซึ่งก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดว่า เพลิงได้ลุกลามกินพื้นที่แค่ไหนเป็นการรายงานจากเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นของตะเวีย ไม่ได้มีการเปิดเผยภาพ ประกอบการรายงานครับเป็นการประกาศเป็นข้อความว่า เจ้าหน้าที่ของรัสเซียได้ทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ภายในโรงกลั่นน้ำมันในตะเวีย รายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ